สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชม รับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ ข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาลเมืองลพบุรีมีอะไรกันบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อพิจารณาแผนงานและโครงการที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุน และคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี โดยมีนายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นางสาวมยุราสุทธิพิบูล รักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรีนายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี และคณะกรรมการบริหารกองทุน และคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญ เช่นการรายงานสถานการณ์การเงิน การรายงานสรุปผลการดำเนินงาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมการเสนอแผนงาน และโครงการเพื่อพิจารณาอนุมัติเพื่อดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี ได้กำหนดจัดโครงการจำนวน สิบห้า โครงการ เช่นโครงการพัฒนาอาสาสมัครสาธารณสุข หรือ อสม ด้านการสร้างเสริมสุขภาพชุมชน โครงการชุมชนร่วมใจดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ผู้พิการ และผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิง โครงการลดและคัดแยกขยะมูลฝอยจากต้นทางตามหลักการ สาม อาร์ เอส โครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพนักเรียนหญิงหลังคลอด และเด็กแรกเกิด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หนึ่งล้านแปดหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาท และเทศบาลเมืองลพบุรี ได้จัดสรรงบประมาณสมทบเข้ากองทุนอีก ห้าแสนหกหมื่น บาทและงบประมาณคงเหลือในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หกแสนสองหมื่นเก้าสิบ บาท ทำให้ในปีงบประมาณ สองพั ห้าร้อยหกสิบเก้า กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี มีงบประมาณในการดำเนินโครงการทั้ง สิบห้า โครงการ จำนวนรวมทั้งสิ้น สองล้านสองแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยในที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบในแผนงาน และโครงการของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนปิดการประชุมในครั้งนี้ โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดี สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความกตัญญูกตเวที และการรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวมค่ะ โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดกิจกรรม ค่ายคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน โดยนายนันทวัฒน์อินทานี หัวหน้ากิจกรรมค่ายคุณธรรมกล่าวรายงานว่า โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์แก่นักเรียน เพื่อพัฒนาเยาวชนให้เป็นคนดี มีวินัย และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข จึงได้จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ความกตัญญู และการรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ความสามัคคี และการทำงานเป็นหมู่คณะ เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการดำรงชีวิตอย่างพอเพียง มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิได้แก่ พระครูสมุวีรชาติ สิริชนโชโต วัดป่าธรรมโสพล ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พระชรินทร์สิริปัญโย วัดเชิงท่า ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรสุริยะหานพิชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชาสังคมศึกษา และนักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียนผู้เข้าร่วมกิจกรรม ด้านนางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวว่าจากการรับฟังคำกล่าวรายงาน นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับนักเรียนทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอยู่ว่าความเสื่อมโทรมทางด้านจิตใจมีมากขึ้น สภาพความเป็นจริง ค้นพบได้ยากในตัวบุคคล แต่กลับมีความเจริญด้านวัตถุมาแทนที่ ความสงบสุขในสังคมกำลังลดน้อยถอยลงไปทุกขณะ คดีอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหารักในวัยเรียน ปัญหาที่นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากหลายองค์ประกอบและสิ่งแวดล้อมที่ขัดเกลา อย่างไรก็ตามปัญหาเหล่านี้จำเป็นต้องพัฒนา หากปล่อยไว้ให้เป็นไปตามยถากรรม จะกลายเป็นปัญหาที่กระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ต่อไปในสังคม การจัดโครงการค่ายคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ ถือเป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา จะทำให้เยาวชนได้เปลี่ยนแนวคิด และพฤติกรรมเสียใหม่ และยังเป็นเกราะป้องกันให้เยาวชนห่างไกล และรู้เท่าทันปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ได้รับผลตรงเป้าหมายเป็นอย่างยิ่ง ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ในช่วงท้ายนี้ทางทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าได้นำเสนอวิดีโอเพื่อเป็นเกียรติเชิดชูเกียรติให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉันนั้นคิดถึง
นั้น ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน และเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
แม้ปลายทางจะจบลงที่จากลา ไม่ได้แปลว่าความรัก ต้องจากหายไป แม้ทางเดินจะต่างกันและห่างไกล ทุกๆความรู้สึกที่ดีไม่ห่างหาย ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน แม้ว่าเราต้องปล่อยมือออกจากกัน ทุกความทรงจำไม่เห็นต้องปล่อยทิ้งไป ช่วงเวลาที่ผ่านมาได้ผูกพัน ขอให้ความรู้สึกนั้นไม่ผ่านไปไหน ห่วงแค่ไหนก็ยังเป็นอย่างนั้น สิ่งเดียวที่ต้องการไม่เคยเปลี่ยน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบคืนวันบนทางเดินที่สวยงาม ให้เธอได้คว้าดวงดาวทุกดวงตามที่ต้องการ ให้เจอกับรักที่เธอจะจำไปชั่วนิรันดร์ความปรารถนาดีๆจะมีให้นานแสนนาน ให้เธอได้พบ ให้เธอได้คว้า ให้เจอกับรัก ความปรารถนาดีๆจะมี ให้นานแสนนาน
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอเมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาพ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไร เรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เธอจับมือกับฉัน ทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลา ไม่ต้องมีสัญญา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้ แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลา สักวันจะกลับมา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา เราเป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่ว่านานเท่าไรยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา พ้นค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน